ลองมาดูกันเลยนะครับ โอ้โห <laughs> คมกริบเลยครับ นี่นะครับ ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการนะครับ ครับ วันนี้ก็เป็นสายมีดครัวนะครับ อ่า เรารีวิวมีดอย่างอื่นมาเยอะแล้วครับ วันนี้เป็นสายมีดครัวบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ว่ามีดครัวรุ่นนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ว่ามีดเชฟรุ่นนี้มีดครัวเล่มนี้จะเป็นรุ่นอะไรครับมาเปิดดูกันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้นะข้างในสวยงามครับ มีการบุโฟมนี้มาให้นะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ เป็นมีดเชฟ มีดโอมากาเสะนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าตัวมีดนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ เป็นมีดเชฟนะครับ เป็นมีดเชฟรุ่นมีดโอมากาเสะนะครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามเลยนะ มีการทำลายดามากัสเทียมมาด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นลายดามากัสเทียมครับ แกะลายให้สวยงามเฉยๆนะครับ แต่ก็เหมาะแก่การสะสมการใช้งานก็สวยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่ใบก็จะมีเขียนโอมากาเสะนะครับ มีการทำลายดามากัสเทียมนะครับ โอ้สวยงามเลย มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ที่ด้ามก็จะเป็นไม้แท้นะครับ นี่ครับ มีการยึดหมุดมาให้ครับ มีการ ฝังหมุดตรงนี้เป็น หมุดลายสวยงามด้วยนะครับ นี่ครับ กัน กันคลองนี้เต็มครับ ไม่ต้องกลัวเศษอาหารเขาอุดตันเลยนะครับ กันเต็มถึงท้ายด้ามเลยนะครับ ลายไม้นี่สวยงามมากเลยครับเล่มนี้ งานนี้เป็นเล่มนี้เป็นงานเจแปนนะครับ งานนำเข้านะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคร่าวๆก่อนเลยครับ ว่าคำว่าโอมากาเสะ มีดโอมากาเสะนี่คืออะไรครับ คำว่าโอมากาเสะในที่นี้คือการเหมือน อ่า ถ้าท่านใดเป็นคออาหารญี่ปุ่นก็น่าจะทราบดีนะครับ คือการเราไปนั่งกินอาหารตามแบบ อ่า ประมาณว่าเคาน์เตอร์บาร์ ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วมีการแบบมีเชฟที่มาทำตามเมนูให้ ให้เรารับประทานสดๆณตรงนั้นเลย หรือเรียกอย่างว่าคือการ กินตามใจเชฟนะครับ อ่า เชฟทำอะไรมาเราก็กินนะครับ อ่า มีดลักษณะนี้ครับ เป็นมีดอีกแบบหนึ่งครับ ที่เชฟเลือกใช้ในการทำอาหารนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับว่าทำไมมีดโอมากาเสะลักษณะท้องเขาจะแอ่นนะครับ แอ่นลงข้างล่างนะครับ ไม่เหมือนมีดกิวโตซะทีเดียวนะครับ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับ เหตุผลเพราะว่าเป็นการใช้มีดในการแล่ แล่บางครับ หรือหั่น หรือลากนะครับ การทำอาหารการแล่เนื้อปลานะครับ เราจะไม่ใช้การกดลงไปนะครับ ไม่งั้นจะทำให้เนื้อปลาช้ำนะครับ การใช้คือการวางนะครับ แล้วใช้มีดนะครับ ลากผ่านน้ำความคมจะทำให้ตัดเนื้อปลาออกมาอย่างสวยงามนะครับ เลยทำให้มีดแอ่นนะครับ เพื่อการลากมีดจะได้ลากง่ายๆนะครับ ใช้กับงานอาหารไทยก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจชอบก็ซื้อติดบ้านไว้ก็ได้ครับ หรือจะซื้อเป็นของฝากนะครับ ฝากแม่บ้านฝากคุณภรรยาก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคใบมีดตัวนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคใบมีดกันบ้างครับ สเปคใบมีดครับ ตัวใบมีดเป็นเหล็กสแตนเลสปลอดสนิม อ่า ใช้กับงานอาหารได้สบายๆ มั่นใจเลยครับ สนิมไม่ขึ้นครับ แต่ต้องรักษา รักษาความสะอาดด้วยนะครับ อ่า ความยาวใบมีดนะครับ ตั้งวัดตั้งแต่ส่วนใบมีดนะครับ จนถึง อ่า สุดตรงนี้เลยนะ ความยาวใบมีด เก้า นิ้วนะครับ ด้ามยาวนะครับ สี่ นิ้วครึ่งครับ ยาวตลอดเล่มตั้งแต่หัวจรดท้ายด้ามเลยนะครับ ก็ สิบสาม นิ้วครึ่งครับ อยู่ใน อ่า ขนาดที่กำลังถนัดมือนะครับ สันมีดหนา สาม มิลครับ สันไม่หนานะครับ เพราะว่าเป็นมีดงานครัวใช้ในการตัดหั่นปาดเฉือนแล่นะครับ เราไม่เน้นใช้งานหนัก ไม่ไม่เน้นงานสับด้วยนะครับ เพราะว่ามีดนี้เป็นไม่ใช่งานสับซะทีเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดโอมากาเสะดูกันเลยนะครับ ว่า จะคมขนาดไหนนะครับ ที่ผมว่าคม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความคมของมีดโอมากาเสะรุ่นนี้ดูกันเลยครับ ที่ผมว่าคมจะคมใช้การแล่หั่นอาหารได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทดสอบโดยการ ปาดกรีดกระดาษให้ดูกันเลยนะครับ มาลองมาดูกันเลยนะครับ โอ้โห คมกริบเลยครับ นี่นะครับ ทำไมการแล่อาหารเชฟถึงนิยมใช้มีดแบบนี้นะครับ คือการวางมีดนะครับ แล้วลากผ่านนะครับ นี่ครับ เนื้อปลาก็จะขาดอย่างสวยงามเลยนะครับ เท่านี้ก็เพียงพอให้ท่านได้ดูเลยครับว่าคมจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับมีดเชฟโอมากาเสะรุ่นนี้นะครับ ว่าเหมาะกับใครครับ เหมาะกับทุกๆท่านนะครับ ที่สายชอบทำอาหารอยู่บ้านก็ใช้ได้ครับ หรือท่านใดนะครับเป็นเชฟ หรือว่าเป็น พนักงานทำอาหารไม่ว่าจะที่ร้านหรืออะไรยังไง หรือไม่ว่าจะที่ไหนท่านสามารถใช้ได้นะครับ มีดสวยงามขนาดนี้นะครับ ซื้อเป็นงานสะสมก็สวยงามนะครับ เป็นงานสะสมเป็นของฝากนะ ไม่ว่าจะฝากผู้ใหญ่ฝากใคร หรือซื้อฝากคุณแม่บ้าน คุณภรรยาที่บ้านเราที่ชอบทำอาหาร ก็สวยงามนะครับ ผมว่าเป็นของประดับครัวประดับบ้านก็สวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางหรือการเสียบไว้ในที่เก็บมีดนะครับ ก็สวยงามเช่นกันนะครับ นี่ครับ ทั้งด้ามทั้งใบนี่สวยงามเลยนะครับ สนนราคาเล่มนี้นะครับ เพียง ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรี EMS นะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ ด้วยประสิทธิภาพมีดงานนำเข้าขนาดนี้นะครับ เป็นมีดคุณภาพนะครับ อยากให้ท่านที่ทำอาหารหรือเชฟครับ ได้ใช้มีดดีๆในราคาที่จับต้องได้นะครับ ท่านใดครับจะสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้ที่เพจ Champ Knife Shop นะครับ หรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับ ท่านใดสนใจสามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ท้ายคลิปนะครับ มีทุกช่องทางเลยนะครับ ทั้ง Facebook ไลน์ เบอร์โทรนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าคิดนานนะครับ สินค้ามีจำนวนไม่มากนะครับ ท่านใดชอบ เห็นแล้วถูกใจลายสวยงาม สวยงามขนาดนี้ท่านจัดได้เลยนะครับ ก็ต้องกราบขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ